สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 เปิดแล้วตลาดคิงคองมาร์เก็ต ตลาดนั่งชิล สนามแบดมินตัน ฟิตเนส บุฟเฟ่ต์หมูกระทะ ร้านอาหารห้องจัดเลี้ยง ร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยง ปากซอยเทศบาลบางปู 59 บริหารงานโดยเสี่ยหมี นายไพบูลย์ วสุโสภณ ที่ตลาดคิงคองมาร์เก็ต ปากซอยเทศบาลบางปู 59 ถนนสุขุมวิท ตำบลท้ายบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ นายไพบูลย์ วสุโสภณ หรือเสี่ยหมี ผู้บริหารตลาดคิงคองมาร์เก็ต จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระ บวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนื่องในโอกาสเปิดทำการตลาดคิงคองมาร์เก็ตแห่งใหม่ โดยได้รับเมตตาจากพระครูปลัดประพลชศักดิ์ พลญาโน ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดชักป่าหวาย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำคณะพระภิกษุสงฆ์จากสำนักสงฆ์ห้วยน้ำหนัก ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี เจริญพระพุทธมนต์พร้อมฉันภัตตาหารเพล เจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์ให้ศีลกรวดน้ำรับพร พระครูปลัดประพลชศักดิ์ พลญาโน ด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดชัดป่าหวาย ประพรมน้ำพระพุทธมนต์เจิมแป้งร้านต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีพลเอกบุญเกิดวาดวารี นางพรวิภาแซ่ลิม ดร.สังวาลเกตงาม นายกก่อตั้งสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค พันตำรวจเอกสุวิชาชันงาม ผู้กำกับสภ.ปากคลองรังสิต นายธนิตพงษ์เฮียโก้ชัยพัชรีกร เลขานุการกลุ่ม 80 คนปากน้ำ ผู้บริหารบริษัทอู่ JK Car Service 2016 จำกัด พร้อมด้วยเหล่าบรรดาเครือญาติสมาชิกกลุ่ม 80 คนปากน้ำ และแขกผู้มีเกียรติเจ้าของบริษัทห้างร้าน เข้าร่วมพิธีทำบุญและร่วมแสดงความยินดี โดยเสี่ยหมีนายไพบูลย์ วสุโสภณกล่าวว่าวันนี้ได้จัดพิธีทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเปิดทำการตลาดคิงคองมาร์เก็ตแห่งใหม่ โดยภายในโครงการประกอบไปด้วยสนามแบดมินตันจำนวน 6 คอร์ต เปิด 24 ชั่วโมง ฟิตเนสคิงคองคลับเปิด 24 ชั่วโมง ห้องจัดเลี้ยงจุคนได้ประมาณ 80-100 คน ร้านอาหารร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยง ร้านบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ โซนตลาดนั่งชิล คาเฟ่ โดยบรรยากาศช่วงเย็นนั่งริมคลองฟังเพลงเบาๆ ตั้งแต่วันนี้จะลองเปิด rundown ไปเรื่อยๆ และมีพิธีเปิดจริงในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ อย่างไรก็ตามขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ชาวตำบลท้ายบ้านใหม่ ชาวตำบลบางปูใหม่และตำบลใกล้เคียง มาร่วมใช้บริการกันได้ที่ตลาดคิงคองมาร์เก็ต ปากซอยเทศบาลบางปู 59 ถนนสุขุมวิท
ภิติโย วิวัชชันตุสัพพายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะปริเกเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคล
นะครับขอภาพนิ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอแป๊บนึงนะครับ มองกล้องนะครับ
ที่เราเคยเห็นที่เขาตั้งขาตั้งอะไรนะครับ แบบนี้เก้าอี้ ออก ให้มันในโลก
ผมนายไพบูลย์ วสุโสภณนะครับ และนี่ภรรยาผมครับ วันที่ 9 เราจะเปิดตลาด King Kong Market ครับ นะครับ ก็เชิญพ่อแม่พี่น้องมาช่วยอุดหนุนมาช่วยเที่ยว แล้วก็มีเรื่องของ สนามแบด ซึ่งเราทำไว้ 6 คอร์ตนะครับ เปิด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีฟิตเนสในปีหน้านะครับ ปีหน้าเปิด 24 ชั่วโมงเหมือนกันครับ
ค่ะแล้วก็เราก็ยังมีในส่วนของร้านขายอาหารสัตว์นะคะ ร้านขายขนมจีน ขายอาหารแกงใต้นะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าตอนเย็น แล้วก็มีลานเบียร์ตอนเย็น มีโฟล์กซองเบาๆนะคะ แล้วก็มีร้านหมูกระทะที่จะเปิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ถ้า ท่านใดสนใจนะคะ ก็ขอเชิญชวนเข้ามาตลาด King Kong Market ของเราได้ทุกวันนะคะ เปิดตลอดทุกวันเลยค่ะ
ที่ตั้งที่ไหนครับผม
ที่ตั้งของเรานะคะอยู่ที่ซอยเทศบาลบางปู 59 นะคะ ข้ามสะพานมาจะเห็นคิงคองตัวใหญ่สีชมพูอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาได้เลยค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย